สมาคมนักธุรกิจไทยจีน chiangmai เป็นศูนย์กลางศูนย์รวมทั้งหมดของชาวไทยเชื้อสายจีนที่พำนักพักพิงอยู่ใน chiangmai ซึ่งมีชมรมสมาคมต่างๆมากกว่า สี่สิบ องค์กร โดยสมาคมนักธุรกิจไทยจีนมีสมาชิกมีคณะกรรมการสมาคม เป็นทั้งผู้บริหารและผู้นำองค์กรต่างๆของชาวจีน chiangmai สร้างทั้งความเจริญความสัมพันธ์อันดีความก้าวหน้าร่วมกับคนเมืองบ้านเฮาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ วันนี้เฮามาทำความรู้จักกับนายกสมาคมนักธุรกิจไทยจีน chiangmai คุณทรงวิทย์อิทธิพัฒนากุลเจ้าของบริษัทสแตนดาร์ดทัวร์ครับ คุณทรงวิทย์เกิดที่บ้านยางชุมชนชาวจีนของอำเภอฝางจังหวัด chiangmai จากครอบครัวเกษตรกรรมจบการศึกษามศสามโรงเรียนสันติคีรีจังหวัดเชียงรายก็ออกมาค้าขายพืชไร่ตั้งแต่อายุ สิบแปด ส่งผักพืชผลกระเทียมไปถึงปากคลองตลาดจนเข้าสู่วัยเบญจเพสเริ่มเข้าสู่วงการทัวร์เป็นไกด์มัคคุเทศก์ภาษาจีนกลางและก่อตั้งบริษัททัวร์ในที่สุดจนปัจจุบันสแตนดาร์ดทัวร์เข้าสู่ปีที่ยี่สิบสี่แล้วครับ บริษัทสแตนดาร์ดทัวร์จำกัดเป็นบริษัททัวร์ขนาดใหญ่ที่รองรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติให้เข้ามาแอ่วในประเทศไทยมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการดำเนินธุรกิจมากกว่าที่จะให้คนไทยไปแอ่วต่างประเทศที่มีเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นหน้าเป็นตาให้กับคนไทยได้เป็นอย่างนักคอยช่วยประชาสัมพันธ์หาทั้งสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่พักและอาหารการกินให้กับลูกค้าได้เป็นอย่างดีทีเดียวเลยครับสแตนดาร์ดทัวร์ณวันนี้มีพนักงานทั้งหมดมากกว่า สองร้อย ชีวิต มีรถทัวร์กว่า แปดสิบ คันที่จะคอยบริการลูกค้านักท่องเที่ยว มีบริการจัดทัวร์และจำหน่ายตั๋วเครื่องบินทั่วโลก มีสำนักงานต่างประเทศสี่ที่ ประเทศจีน ไต้หวัน มาเลเซีย และสิงคโปร์ โดยสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ถนนช้างคลาน จังหวัด chiangmai ครับ คุณทรงวิทย์นอกจากเป็นนายกสมาคมนักธุรกิจไทยจีน chiangmai อดีตยังเป็นนายกสมาคมชาว chiangmai เชื้อสายยูนาน นายกสมาคมยูนานแห่งประเทศไทย นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัด chiangmai ปัจจุบันยังรับตำแหน่งช่วยเหลือแห่งหลายองค์กรทั้งในเรื่องของการท่องเที่ยวและการศึกษา ที่สำคัญเป็นที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการท่องเที่ยววุฒิสภาครับ และนี่ก็คือบันทึกคนล้านนาสัปดาห์นี้ นายกสมาคมนักธุรกิจไทยจีน chiangmai สมัยที่ ยี่สิบ คุณทรงวิทย์ อิทธิพัฒนากุล